เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมาช่วงที่ถ้าหากว่าเราไม่ตรวจรังไข่เนี่ยหรือว่าในช่วงที่มันมี ซี แอล ที่ไม่ชัดเจนเราเราพลาดเนี่ย
ครับ
โปรตาแกลนดินถ้าฉีดช่วงที่ ที่มีที่ที่ไม่มี ซี แอล เนี่ยที่ชัดเจนเนี่ยได้ประโยชน์ค่อนข้างจะน้อยคือมันไม่ตอบสนอง
อ่า
มันตอบสนองเพราะว่าหน้าที่ของมันคือบีบบีบแล้วก็บีบเส้นรัดเส้นเลือดแล้วก็ไปฆ่าฮอร์โมนไอ้ไอ้ corpus luteum ใช่ไหม ซี แอล แต่ถ้ามันไม่มี ซี แอล ไง ไม่มี ซี แอล แสดงว่าโปรเจสเตอโรนมันมันก็ยังสูงอยู่ ใช่ไหม
ครับ
ถ้านั้นถ้าถ้ายังยังอยู่ระดับเนี้ยมันก็ไม่คล้ายๆว่าฉีดแล้วก็ไม่ได้ผล
ครับ
สนับสนุนโดย
นะอย่างนี้ ก็ต้องหวังผลนะใช้ฮอร์โมนแพง ส่วนใหญ่ใช้กันไปเรื่อยๆแล้วที่นี่ไม่ชอบใช้แบบใส่ช่องคลอดทำมาเยอะเหมือนกันเนาะไอ้ใส่ช่องคลอดไอ้ทั้งทั้งผลิตทั้งซิด้าเวลาผสมยังไงมันก็ต้องเป็นหนองมันต้องมี
ใส่ช่องคลอดก็ ซีด้า
sanitary sheet ผมว่ายุ่งยากชอบใช้มากๆคือโปรตาแกลนดินกับไอ้ไอ้ซินโคเมตที่ฝังใบหู
อืม
ได้ผลดีไม่ได้ผลดี
ฝังไว้หูไอ้ฮอร์โมนเพศเมียใช่
ไม่ซินโคเมตไม่ใช่ไม่ใช่ยาไม่ใช่ฮอร์โมนถอนดิ
อ่า
ซินโคเมตอุปกรณ์น่าจะอยู่ที่บ้าน ฝังใบหูมันมี
ครับฝังให้มันเป็นไงเพราะให้ให้มันมัน
เอาก็มันเหมือนหลักการเดียวกับไอ้ไอ้
อ๋อตุ้น
โปรเจส
ครับ
มันอันเดียวกันเลยเป็นโปรเจสเตอโรนเหมือนกันหลักการหลักการเดียวกับผิดหลักการเดียวกับซิด้า
ครับ ครับ
แต่บางชนิดฝังใบหูของซินโคของซินโคเมตของอินเทอร์เวท
ครับ
อ่าอันหลักการเดียวกันแต่ว่าตรงเนี้ยนะพอสัตว์พอฝังแล้วก็ฉีดไอเอสโตรเจนเหมือนกันเสร็จแล้วเนี่ยไอไอที่ฉีดเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆ slow ละลายออกมาเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าระบบสืบพันธุ์ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่มีหนองไม่มีหนอง
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้สอดเข้าไป
ใช่มันอยู่ที่ใบหู
ครับ
เวลาเอาออกนะเอาออกก็กิดนิดนึงเอามือดิ้นปึ๊บออกเลย
ครับ
ฝังก็มีเข็มปึ๊บปึ๊บปึ๊บแทงหูปั๊บใส่เลยอุปกรณ์พอมีหมด ทุกวันนี้มันไม่ได้ใช้กันใช้เพราะว่า ที่เตรียมที่มีงานทดลองปัญหาพิเศษนักเรียน ปัญหาพิเศษนักเรียนกับผมเนี่ยเด็กไม่ต้องออกตังค์ออกแรง เดี๋ยวพาทำ เบิกหลวงไม่ได้เดี๋ยวกูซื้อ <laughs> อ่าเดี๋ยวถึงได้อุปกรณ์ที่ได้มีเยอะ ไอ้ที่ฉีดไอ้วัคซีนที่เป็นโดสอีกนะของฟิลิปตุ๊บตุ๊บตุ๊บในโดสเนี่ยมีหมดเพราะวัวมันเยอะนะวิไลเนี่ยมันสมัยนั้นมันวัวมันเยอะยานมทียาต่ำสุดสิบหกตัวเป็นชุดอะ
ครับ
เฮ้ยพ่อทำ
สองฤดู
ทำวัคซีนปากเท้าเปื่อยวัคซีนลัมปีวัคซีนอะไรเงี้ยทำเดือนไหนบ้างพ่อที่ทำ
อ่าถ้าดีเนี่ยถ้าถ้าถ้าดีเนี่ยควรทำก่อนหรือผสมพันธุ์
ทำก่อนผสมพันธุ์
ถ่ายพยาธิถ่ายพยาธิก่อน
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยฉีดวัคซีน ใช่ไหม วัคซีนเนี่ยเรา ตอนนี้ก็ใช้แต่ เอฟ เอ็ม ดี ปากเท้าเปื่อยกับลัมปี้สองอย่างเฮโมไม่ใช่ใช้แล้ว เฮโมเนี่ยมันมามันมีตอบมีผลเขาเรียก sensitive มากในควายมากกว่าในวัวใช่
ควายมากกว่า
เฮโมในควายควรทำ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นควาย
อ่า
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
อ่า
เอาแล้วพ่อไอ้ อย่างเงี้ยมันจะการจัดการยากไหมบางทีวัวไม่มีสะพาย
เอาก็มีซอง
อ๋อคือเรา
พอมีซองมีประตู
จูง จูงเข้าซองเข้า
อะไรไม่ได้จูงไล่เข้าซองหนีบคออะไรต่างๆนี่ก็
ไล่ไล่เข้าซอง
นี่ตอนที่ก็ฝากก็เรียกเขามีสะพายหมดอะถ้าขาดแล้วขาดเลยขาดแล้วมันไอ้แอ๋บอกใส่ไม่ไม่ต้องใส่แต่วัวที่จะขายไอ้วัวนี้ไม่ต้อง อืมขาดแล้วขาดเลย ก็มันมีซอง มีซองมีประตูหนีบคอ อันนี้น้ำเชื้อโดโด้นี่ก็ทำเองอ่าหมอไอ้ลูกศิษย์ให้มาตอนนั้นน่ะอ่าลูกวัวอีทีโดโด้น่ะมูลค่าแสนห้าให้มาฟรีทำเรื่องให้วิไลแล้วก็ทำเชื้อทำเอง
และอย่างเงี้ยยังทำน้ำเชื้อได้อยู่ไหมเนี่ยพ่อนะ
พอมันตายเป็นพอออกมานานไหม
ไม่ใช่ตอนเนี้ยยังแต่สมมติว่ามีวัวให้รีดใหม่ให้รีดอะไรเงี้ย
มันต้องมีเครื่องมือ
อ๋อ
ถ้ามีไม่มีเครื่องมือมันทำไม่ได้หรอก พอออกมาได้โดโด้ก็ตายผอมตายอย่างว่าเนี่ยผอมวิกฤตผอมแล้วล้มสุดใช่ไหมสุดแล้วก็ไปเดี๋ยวก็ไป
บีฟสองตัวนี่ตัวเมียตัวผู้นี่ออกมาสองตัวเลยนี่
นั่นแหละตัวเมียตัวผู้ต
เมียัตัวผู้
วเมียเป็นหมันแน่นอน ตัวเมียเป็นหมันตำราฮาเฟตไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเธอทดสอบมาแล้วใหญ่ของวัวนมอาจารย์เตี้ยดูใช่ไหมพอวัวนมมาตัวตัวผู้ตัวเมียก็ให้พ่อมามาเลี้ยงที่ไอ้ห้องไอ้คอกผสมเทียมใช่ไหมพอเป็นสาวก็แย่ไม่ขึ้นเลยนะแย่ก็ไม่ได้แล้วก็ชำแหละชำแหละแล้วก็ถ่ายระบบสืบพันธุ์เอาไว้ตอนนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่าถ่ายถ่ายรู้ไว้หมด อันนั้นคือเขาเรียกฟรีมาตินในสัตว์กินกินหญ้าเนี่ยพวกวัวควายพวกกวางเนี่ย เป็นเขาว่านะตำราฮาเฟตนะ แต่ว่าพวกหมูพวกแพะแกะไม่เป็น อืม เพราะว่าตอนตอนมันอยู่ในท้องเนี่ยฮอร์โมนเพศผู้มันพัฒนาเร็วกว่า
ครับ
พอพัฒนาเร็วปั๊บมันไปกด ไอ้เรื่องเพศของตัวเมียหมด มันก็เลยไม่พัฒนาต่อ
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยบามันเนี่ย
อะ
ตัวผู้
อันนี้อันนี้อีกตัวนึงแม่มันโน่นไอ้เขาเนี่ยอันนี้นะพ่อโดโด้ อันไหนอันไหนอันไหนเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวให้มันมาสูนเขา ไม่มี แรงงานช่วยพาเด็กโอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเด็กๆก็ชอบจังเด็กเกษตรเด็กคอก
จะศูนย์เขากี่เดือนพ่อ
ตอนไหนยิ่งเล็กยิ่งง่ายยิ่งดี
เหรอ
อ๋อมันยิ่งง่ายอันนี้จับมันนะนะอะไรเผาไฟจี้ได้เลย เหล็กเผาไฟพ่อเอาเก็บนะ ขนาดพ่อมามันยังมายืมเลยเนี่ย ไอ้คอกไอ้นั้นน่ะ เนี่ยไปขอเศษเหล็กเข้ามาต้องไปซื้อกากน้ำตาล
การจัดการยากคือหนึ่งแรงเยอะ
เนี่ย เหล็กพอไฟแดงจี้เลย ไม่ต้องไปทำมันหัวสวยเหมือนกับวัวประกวด ประกวดมันต้องทำของไอ้หมอมัดเขาทำใช่ไหมไอ้ที่หัวสวยๆเนี่ยโอ้ยฝีมือฝีมือหมอมัด
ไม่แล้วแล้วอย่างนี้ ตัวเองแล้วแล้วเราต้องคล้องเชือกคล้องอะไรไว้สำหรับไอ้นี่ไหมเวลาเราทำแผลทำอะไรไหมหรือจี้เสร็จทำแผลเที่ยวเดียว
จี้ ไม่พอจี้พอพอจี้แห้งแล้วใช่ไหมเราก็เอาไอ้วัสลินไม่ใช่เอาไอ้พวกเนี้ยพวกวัสลินทาเลย
ต้องดูอีก
ต้องเป็นน้ำมันก็ได้น้ำมันพืชก็ได้ทาเพื่อว่าพอเวลาแผลไฟจี้ปั๊บเนี่ยมันจะแห้งขาดน้ำมันก็จะแตกแยะ
ครับ
แล้วก็เอาครีมในวัสลีนพ่อใช้วัสลีนกับผสมกับยาในกระสันน่ะทาเลยจบ นะอย่างเงี้ยไม่ต้องตัดเลยในจี้เลยอย่างเงี้ยเห็นนี่เขาเลยจี้เลยอย่างเงี้ยถ้าเขายาวพับเอาครีมตัดเขา จัดสักหน่อยหนึ่ง อืมเนี่ยอย่างหมอมัดเขาจะทำยังไงวัวประกวดเขาชอบเขานิยมทรงนี้ ต้องเจาะหน้าต้องตีโอ้ยยุ่งยาก ใช่ไหมเราเราไม่เน้นเน้นเพิ่มเพิ่มไหมยิ่งทำยิ่งเล็กยิ่งดี ยิ่งเล็กยิ่งดี อันนี้ลูกเกิดตัวแรก ที่ฟาร์มผมอันนั้นตัวที่สามไอ้ตัวที่สองที่มันผสมมาติน
ไอ้ลูกลูกหอยตัวกระโดดมีบ้างไหมสักตัวไหม
ฮะ
ลูกมันอะ
ก็ลูกนี่ก็ลูกมัน
ตัวใหญ่นะ
นี่ก็ลูกมันเนี่ยไอ้นี่ก็ลูกมันนี่
เนี่ยนะ
ฮะ
คนเขาเขาบอกว่าวัวกระโดนไอ้นี่ไงแบบจะให้ลูกใหญ่เหรอ ก็ใหญ่ขึ้นมาระดับ
ก็นี่ตัวนอนเนี่ยสิบเก้าโลครึ่ง พ่อโดโด้เหมือนกันนี่
ครับ
เนี่ยลูกไทยกระโดดนี่ตัวตัวที่สามตัวที่หกมั้งตัวที่ห้า
ลูกกับลูกอะ
เออลูกมันเอง
บางที
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหน่อยลูก
เยี่ยงแม่มัน
มันรอดหากันได้ไง ข้อดีของบรามันคือให้ลูกตัวไม่ใหญ่เนี่ยสิบเก้าโลสิบเก้าโลครึ่งเนี่ย
ครับ
สิบแปดสิบเก้าโลลูกลูกวัวไทยกระโดดโอเคแล้วถูกป่ะ
ครับ
อันนี้ก็ลูกสาวมันนี่ไอ้ตัวนั้นก็ลูกมันในตัวตอนเนี่ยไอ้ตัวที่ย้ายมาเนี่ยลูกสาวมัน เอามาอยู่ด้วยกันนี่แหละทีนี้มันอ่ามันมาติดไม่ติดก็ต้องคัดออก คัดออกในงัวเนี่ยยังไงก็ขายได้ มันไม่ให้เนื้อไอ้ไม่ให้ลูกเราก็ให้เนื้อ
ครับ
แม่มันอ่ะ อย่าไปเรื่องมาก
บางคนไม่ไงส่งให้เที่ยวแล้วไม่ติดไม่ติดก็สู้อยู่งั้นนะ
อ่า อ่าไม่ต้องไอ้เนี่ยพอระบบสืบพันธุ์เนี่ยนิดเดียวได้ที่คอนะ
ครับ
ผสมแล้วให้ฮอร์โมนเนี่ยไม่ติดแล้วก็ ดูแล้วมันมันยาก ที่จะฟื้นขึ้นมานะจะไปดันทุลังเสียเงินทำไมเล่า
เป็นเนื้อดีกว่า
ขายให้ แค่สองฤดูไม่ติดเนี่ยเลิกครบแล้ว ยังไงก็ได้ตังค์ เลี้ยงแม่วัวเนี่ยเราต้องการได้เงินจากลูกถูกไหมถ้ามันไม่ให้ลูกอ่ะก็มึงนั่นแหละต้องให้เงินกูแหละ <laughs> ใช่ป่ะเออจะไปลงเลี้ยงสองปียังไม่ได้สักตัวเลยโอ้โห หมดอาหารไปไหนตังค์นะ
อืมครับ
ใช่ไหมจะขายแม่มึงตรงเนี้ยแต่ว่าค่าอาหารที่มึงแดกฟรีไปตั้งสองปีแล้วเนี่ยอย่าไปตัดใจนานอย่างนั้น
คนคิดว่าวัวสวยไงแม่พันธุ์นี่สวย
เออ โอ้ย กระโดดเขาหลอกก็เยอะ โดนหลอกว่าวัวท้องไม่ท้องเนี่ยเคยพูดกันบ่อย บ่อยในเนี้ยบ่อย ผมไม่รับจ้าง
ครับ
คนที่รักเนี่ยไปช่วยเขาผสมปูนพลันเนี่ยไปกินข้าวเที่ยงเนี่ย
ครับ
ช่วยเขาซื้อยาเขาซื้อยาแล้วก็ไอ้เข็มกับสลิงเนี่ยไอ้สลิงเนี่ยไม่ต้องซื้อผมซื้อเองผมใช้แต่ผมมาล้างเป็นอะไรเป็นเข็มก็อยู่ที่เขาซื้อเป็นกล่อง ยาเขาซื้อยาเขาเตรียมไว้บอกเขาไปจดซื้อยาซื้อดิงเจอซื้อเข็มเบอร์นี้เบอร์นี้เตรียมไว้ เวลารักษาเนี่ยผมไป อย่างเงี้ยไม่เอาตังค์ไม่รับไม่ผมไม่รับจ้างผมบอกผมไม่รับจ้าง
แล้วผสมเทียมอ่ะพ่อก็ไป
อ่าไม่ไม่ไปไม่คนที่สนิทนี่ไป
อ่าคนที่สนิทเนี่ยแหละ
อย่างที่อย่างอย่างในในหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนนี่ก็สนิทแต่ไม่รับบอกแล้วแม่ ไอ้นี่สนิทมากไงที่กินข้าวกันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยทำ ทำคนอื่นก็ไม่ทำ ก็สนิทแบบ
แล้วน้ำเชื้อน้ำเชื้อแล้วก็น้ำเชื้อของเราเดี๋ยวว่าซื้อเองไม่ได้อะ
ก็น้ำเชื่อเราน้ำเชื่อพ่อก็มีไงพวกไอ้สบามันยังอยู่ไอ้ไอ้ชาโลเล่ก็ยังอยู่ชาโลเล่ที่ได้ฟรีมาทุกปศุสัตว์ที่พ่อเขาให้มาก็ยังอยู่ก็แบ่งมาบ้าง ก็ช่วงหลังนี่งัวมันไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่มีเข้าใจไหม งัวนมที่สั่งที่ขอมาจากกรมปศุสัตว์ยังเหลือเต็มก็งัวมันไม่มีผสม สองปีก่อนเกษียณเชื่อไหมผมนี่หูหงุดหงิด แบบอเนจอนาถเนี่ยทำไมวิไลเราตกต่ำขนาดนี้ใช่ไหมมันเสียเสียหาย เสียดายคือ คือไม่มีวัสดุให้นักเรียนได้เรียน ช่วงนั้นนักเรียนมันยังสอนคาคาไว้ด้วยเนาะแต่ยังไม่เรียนผสมเทียมมันก็มาเล่นมามาบ่นครูไม่สอนไม่ได้เรียนน้ำเชื่อโอ้ยตายเลยกู อย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวทำหลังเกษียณเพื่อให้มีงานทำ
อืม
ให้มีงานทำ
จะได้ไม่ว่าง
ก็จะตั้งเป้าหมายในอนาคตประมาณไหนครับ
สิบแม่ ก็แค่สิบแม่
ครับ
ส่วนไอ้กี่ตัวก็ตาม
แล้วคลอดคลอดมาใหม่มาเป็นตัวเมีย ก็คัดแม่เก่าทิ้ง
เขาอยากจะซื้ออยู่
เหรอ
ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวนี้รวมตัวนี้ด้วยนะเป็นสิบอะตอนนี้มีแค่แปด
อืม
ไอ้ชุดเนี้ย ถ้าหากว่าตัวนี้ยังใช้งานได้ อาจจะท้องแล้วก็ไปดูสาวถ้าใครซื้อก็จะขายแล้ว
อืม
ครับ
เรื่อง ขอซื้อเนี่ยมีแต่ไม่ต้องขี้งัวก็มีตลอด
มีมีขอซื้อ
เออ
แล้วกี่พ่อขายกระสอบกี่บาทขี้วัว
ไม่เคยขายยังไม่ได้ขาย
แจกฟรี
บอไม่ได้ใช้งานแต่เพื่อนมาเอาเอาแล้วเพื่อนรักมาเอาอะไรมา
เพื่อนมามาเอาฟรีเออมาเอาฟรีได้
เออเอาไป มันก็เอาโหไปถึงสิบกระสอบหรอก
ไม่ไม่ถึงก็เอาจนล็อกไม่เอา
มันไม่ได้เอาเยอะแยะ เออไม่ได้เอาเยอะแยะ
จนล็อก
อืมก็ยังไม่ได้อยากยังยังอยากไอ้ไม่ใช่อยากอยากจะขายแต่ยังไม่ถึงเวลา
ครับครับ
ตอนเนี้ยคือเลี้ยงเนี่ยเราต้องเอาตัวเองได้ ตอนนี้นะมันกินเรางัวเนี่ย แต่สักพักเนี่ยมันก็จะค่อยๆคืนคืนให้เรา อย่างผมเนี่ยเกษตรกรไม่ควรมาเอาอย่างเรื่องการก่อสร้างโรงเรือน นะมันมันหรูหราเกินไปมันแพงเกินไปมันทำชั้นเดียวเลยก็ได้มีที่เก็บฟางต่างหากอันนี้นะอาจจะอันตรายไหมผมไม่รู้แต่ช่างบอกเลยว่าไฟฟ้าช็อตรถช็อตรถวงจรทำให้ไหม้ไม่มีแน่นอนเพราะเป็นเป็นเป็นแป๊บเดินอย่างดี
ครับครับ
คนแกล้งอันนั้นไม่รู้ ช่างไฟฟ้ามานี่นะให้ช่างนะช่างแอดมาเนี่ยจบไฟฟ้านะปปสไฟฟ้าทำงานเนี่ยบอก
ครับ
ด็อกเตอร์ตัดไปได้เลย เรื่องไฟเราไหม้ เพราะเขาเขาลอยอยู่ในเนี่ยในท่อไหมมีในท่ออะไรอยู่
ครับ
แต่คนแกล้งไม่รู้ไม่มีผมไม่มีศัตรู
ครับ
โอ้ใครก็จะเข้ามาอย่างนี้พ่อ
เข้าได้แต่มุ้ยรู้ว่าคนมันเข้าได้แต่ผมไม่มีศัตรูผมทั้งชีวิตผมไม่เคยมีศัตรูผมบอก ผมไม่เคยแกล้งคน เขาก็คงไม่แกล้งเราหัวคิดอย่างนี้ใช่ไหมเอาคิดเราอย่างนี้เราไม่มีศัตรูไว้วานใครได้อะไรได้อย่างนี้ ก็สิบสิบแม่ ถ้าตัวผู้ก็จะขุนเองนะแต่ถ้ามันล้นคอกก็จะขาย
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อมากครับผมที่ให้เกียรติ
อ่าครับค่ะ
เอ็ม ซีฟาร์ม มาถ่ายทำสำหรับวันนี้ผมกับคุณเมย์
ครับผมพ่อสวัสดีครับขอบคุณ
ต้อง
สวัสดีครับ
มากครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับที่มาเยี่ยมชม
ครับสวัสดีครับ
ครับ มา